ตกลงกินอะไรเนี่ยที่ บ่ายโมงแล้วเนี่ย
อยากกินก๋วยเตี๋ยวพี่วันนี้ ว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยว เรืออยุธยา เขาว่าแถวนี้เด็ด
มึงไกลอยุธยาเลยนะเว้ย้
เอ ยขายอยู่นนทบุรีเนี่ยอยู่แค่นี้เองเลี่ยงเมืองนนท์
ใช่เหรอ ร้านหาแล้วเหรอ
เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงเราอยู่หน้าร้านแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไหนเร็วแท้
นี่ไง โกจิก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
โอเคงั้นลงเลย
ป่ะเราไปลองกันดีกว่าว่าเด็ดจริงหรือเปล่า ลุย ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน โกจิก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาแล้วนะครับอยู่แค่ตรงนี้เอง เส้นเลี่ยงเมืองนนท์นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาหากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันว่า มีเมนูไหนที่มันอร่อยบ้างเดี๋ยวไปดูกันป่ะปุ๋ย ถึงนั่งเลยจ้า อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูเมนูนะครับ นี่เลย มีให้เลือกเยอะมาก นะครับ ทั้งเครื่องเคียง ใครสายลูกชิ้นก็มี ทั้งลูกชิ้นหมูแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อนะครับ โอ้นี่อะไรอ่ะ หมูตุ๋นเห็ดหอมยาจีนอันนี้จะเป็นฝั่ง ก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะสั่งเป็น ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เส้นเล็กเนื้อ อันเล็กหนึ่งแล้วก็อันนี้น่ากิน เส้น บะหมี่ แต่ว่าเป็นบะหมี่เนื้อครับ น้ำตกเหมือนกัน แล้วก็อยากลอง เห็นว่าวุ้นเส้น น่ากินเดี๋ยวลองวุ้นเส้นด้วยนะครับ เหมือนกันน้ำตกเนื้อ ครับ
ของตัวเองมีอะไรบ้าง
มีเป็น
เนื้อรวม
เนื้อลวก เนื้อรวมลวกจิ้ม
นี่ตัวนี้เลยคุยสั่งตัวนี้ไป นะ โอ้ยดูจากรูปแล้ว น่ากินมาก
ลูกชิ้นนี่เอาลูกชิ้นด้วย
เอาลูกชิ้นอะไรดี
ลูกชิ้น หมู แล้วก็เนื้ออย่างละ3 ไม้
หมูและเนื้ออย่างละ3 ไม้ครับ ไป เจียวได้ไหมกาดเจียวไหม
เอานี่กากหมูเรือต้องมีอยู่แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเรือต้องมีนะครับ กากหมูเจียวจัดไปเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับต้อง กินกับตัวนี้เลย ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะ แต่กินแล้วมันชื่นใจ ชื่นใจไปเดี๋ยวเราไปตักผักสดดีกว่าที่นี่สามารถตักผักสดได้นะครับ ผมเนี่ยชอบกินอันนี้ ถั่วงอก
ได้กำหมูอ่ะ
นี่กากหมู ไม่ใช่ฟรีนะเสียตังค์ เดี๋ยวไปหยิบมั่วซั่วนะครับ มีนี่ด้วย
อะไร
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไร
เขาเรียกว่าอะไร
เกี๊ยว
เกี
ทอด๊
ยวทอด
รู้จักเกี๊ยวทอด
<laughs> เพิ่งตื่น ประมวลผลอยู่โอเคเราได้ผักแล้ว มาแล้ว
นี่มีบะหมี่กับเส้นเล็ก
มาแล้วครับ นี่เส้นเล็ก เส้นเล็ก เส้นเล็กบะหมี่ครับมาแล้ว
อุ้ยนี่น่ากินอ่ะ
บะหมี่ไอเส้นเล็กแห้งของพี่ไง นี่วุ้นเส้น วุ้นเส้นหนึบหนับ
โอ้มา20เออ
นี่ยังไม่ได้กินเลยนะแต่แบบรู้สึกได้กลิ่น กระเทียมเจียวหอมตีขึ้นมาเลยอ่ะ เส้นโอ้ดูเส้นก่อนนะ น้ำข้นมาก น้ำข้นจริง อย่างที่เขาบอกน้ำข้นได้เลย มีลูกชิ้นให้นะครับมี เนื้อสด นะ อันนี้ก็ขนาด20 บาท หอมหอม หอมจริงอันนี้เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับ ยังไม่ปรุงนะผมยังไม่ปรุง ผมว่าพอดีนะ
ไม่ปรุงเลยเหรอ
พอดีเลยอ่ะ แล้วแต่ชอบคือมันจะมี
อันนี้เป็นวุ้นเส้นนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นรวมเนื้อจิ้มแจ่วนะคะ
ค่ะ
มันจะออกเปรี้ยวก่อนนิดนึงเปรี้ยวแล้วก็
ขออนุญาต
เผ็ดตอนท้าย อันนี้ยังไม่ปรุงกำลังดี แต่ถ้าใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็จะมีนี่ครับ โคตรเด็ด ดูแล้ว โหดร้ายมาก พี่ดูดิ พริก ร้อนเลยอ่ะ พริกเผาอีกอ่ะ ใครเผ็ดไม่พอพริกเผาต่อได้นะครับ นี่เป็นยังไง วุ้นเส้นเป็นยังไงบ้าง
อร่อย
อร่อยนะ
เนื้อลวกจิ้ม
แล้ว
น้ำลูกจิ้ม
ลวกจิ้มก็จะมีนี่ครับมีเนื้อลวกจิ้มมี เอ็นแก้วนะครับมีลูกชิ้นมีตับ
ตาม
โรยกระเทียมเจียวมาแล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้ม เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้ก่อนดีกว่า ลองกินเลยนะ อันนี้ไม่ต้องปรุงเลย เป็นไง เส้น หนึบๆนะครับหนึบๆนุ่ม นุ่มไม่แข็งจนเกินไป วันนี้ ตับ ขนาดพอดีคำ ลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อโอเค ลอง เนื้อสด นุ่มดีนุ่มดี ผมว่า ดี นี่เดี๋ยวลองกินแบบ ไม่ต้องปรุงเลย อร่อย ซดน้ำหน่อยเยี่ยม หมดแล้ว เมนูแรก เยี่ยม ถือว่าดี นี่
เมนูต่อไปครับ
เมนูต่อไป เส้นบะหมี่เหลืองครับ ได้กลิ่นบะหมี่ หอม เช่นเดิม รสชาติก็ ชิมน้ำก่อน อันนี้จะมีความหวานเพิ่มมากกว่า2เมนูแรกเพราะว่าด้วยความหวานของตัวที่เป็นเส้น นะครับ มันมีความหวานออกมานิดนึงอันนี้คือกำลังดี แต่สำหรับบางคนที่ไม่ชอบหวานมากก็อาจจะเอาอย่างอื่นตัด เลี่ยนไปได้นะครับ แต่เมนูนี้ ต้องนี่เลย เสริมเข้าไปหน่อย เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
กากหมูเจียว
เดี๋ยว
กากหมูเจียวโธ่คิดนานซะด้วย ลงไปเลย
ตอบถามเนี่ย
<laughs> ลงไปเลย
ปรุงไหมอันนี้ปรุงไหม
อันนี้เดี๋ยวลองปรุงดู
เอออยากให้ลองดูพริกกับพริกอ่ะ
โอ้อยากดูพริกเหรอ
พริกมีสองตัวใช่ไหม
พริกมี2ตัว ช้อนเล็กก็พอนะ ลองดูก่อนนะ ผมใส่แค่ พริก
น้ำส้มไม่ใส่เหรอ
ครับ เดี๋ยวลองอีกช้อนนึง
โอ้สองช้อนเลยนะ
2ช้อนไปเลย
เออ
จะได้รู้ว่ามันแซ่บขนาดไหน มาน้ำส้มหน่อย น้ำส้ม1ช้อนนะครับ คลุกเคล้าหน่อยให้เข้ากัน
แต่สังเกตไหมว่าบะหมี่อ่ะน้ำมันจะน้อยลงเพราะว่ามันโดนดูด เส้นมันดูดน้ำเข้าไปนะ
เพิ่มน้ำเข้าไป มันก็จะกลายเป็นบะหมี่แห้ง
มันก็ไม่แห้งนะพริกอ่ะ
<laughs> คลุกคลิกกำลังสวยดูสี นะสีมันเริ่มเข้มข้นขึ้นมา
ส่วนตัวพี่ชอบว่าหน้ามันจะบะหมี่น่ากินสุดแล้ว
นี่นะ
เออบะหมี่อ่ะ
ต้องลอง เอาแล้วนะ
ไป
เอาแบบ
พอปรุงแล้วเป็นไงบ้าง
พอใส่พริกเข้าไปอ่ะ มันจะได้กลิ่น พริกเนี่ย ขึ้นมา ความเผ็ด เพิ่มมา เยอะเลยตอนนี้
เผ็ดเผ็ดนะ
เผ็ด เหมาะสำหรับสายชอบกินเผ็ดเลยเติมพริกเนี่ย
นี่ใส่สองช้อนเลย
2ช้อนแล้วก็แต่ดีได้น้ำส้ม ช่วยตัด ความเผ็ดไปหน่อยแต่ก็ สูตรนี้ดีนะ2 1 2 1 นี่เลย ลูกจิ้ม นี่เลยจ้า ชิ้นใหญ่พอดีคำ ทำน้ำจิ้ม ลองกินแบบไม่ใส่น้ำจิ้มก่อนนะ ว่ามันเป็นไงนะ นุ่ม แล้วโดนกระเทียมเจียวไปด้วย กำลังดี แต่เดี๋ยวเรามาลอง น้ำแจ่ว เลย ป้าย พอได้น้ำจิ้มแจ่วไปด้วยมัน กลมกล่อมขึ้น รสชาติมัน บอกไม่ถูกอ่ะแต่มันอร่อย อร่อยอร่อย ดี โอ้โหเสิร์ฟไม่พักเลย <laughs> โอ้อีกสองครับ สายลูกชิ้น ก็มีทั้งลูกชิ้นหมูแล้วก็ลูกชิ้น เนื้อให้เลือก สั่งได้เลยนะจ๊ะ เรามาลองลูกชิ้นหมูก่อน จัดไปก่อนหนึ่งลูก ขาวจั๊วะ นี่แหละ ลูกชิ้นหมูต้องแบบนี้ มีความเป็นหมู อันนี้กินแบบ ไม่จิ้มนะครับ เดี๋ยวเรามาจิ้มดู นะจิ้มจิ้มจิ้ม นี่นะ น้ำจิ้มอร่อย เข้ากันเข้ากันมาทีนี้เรามาดู เนื้อนี่เลยของโปรดของโปรด นี่นะครับ เนื้อ ลองชิมดูก่อน หอมอ่ะ
เป็นเนื้อเลยไหม
มันเหมือนลูกชิ้นเนื้อ เคยกินตอนเด็กอ่ะหน้าโรงเรียนอ่ะ
เนื้อเลยฮะ
หอม กินเข้าไปแบบยังได้กลิ่นแบบ มันมีความ เหมือนมันเผาไหม้อ่ะ นี่เลยจิ้ม เยี่ยม เมนูนี้ เป็นเมนูแนะนำครับซึ่ง พี่ของร้านบอกเลยว่าอันเนี้ยต้องลอง ชื่อเมนูว่า เกี๊ยวทอดหมูสามชั้นต้มยำ เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า ดูจากหน้าตาแล้วเป็นไง ก็จะมีหมูสับครับ หมูสับแล้วก็เอาเกี๊ยวต้มยำ หอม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 
กินในแบบต้มยำเลยนะ
มีกลิ่นต้มยำ นี่เลย
โอ้ยร้อนมาก
คืออะไร
อร่อย
คืออะไร
ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากัน
เข้าอะไร
หมู สับ นุ่มๆอันนี้เป็นเกี๊ยว กรอบ พอเป็นต้มยำมันกลมกลืนแบบ กรอบๆกลมกลืนแบบกรอบๆต้องมาลอง อร่อยดีอร่อยอร่อย อาดี ต้องลอง นี่
พลาดได้ไง
พลาดไม่ได้พี่เขาบอกต้องลองก่อนจบ นะครับ นมถ้วย นี่เลย หอมกะทิมาก แม่
แม่คืออะไรวะ
<laughs> ไม่รู้พูดตามเขา มาแล้วนี่เลย
ไม่รู้ว่าพี่เขาได้มาจากที่ไหน
เกาะเกร็ด
หากินยากไหม
พี่บอกได้มาจากเกาะเกร็ดซึ่ง
เออ
พี่เขาต้องขอร้องให้มาส่งที่นี่นะครับเพราะว่ามันหากินยากมาก แต่ก็ ไม่พ้นอาดีของเราต้องได้กินอยากกินต้องได้กิน เคยไปกินขนมถ้วยมา หลายที่ไหมครับ ซึ่งอันนี้ มันจะกลมกล่อมไม่หวานจนเกินไป บางที่มันจะหวานนะหวานแบบน้ำตาลเยอะแต่นี่แบบ กลมกล่อม ทั้งตัวกะทิ ทั้งตัวไส้ ที่อยู่ข้างใน ดูดิ ดูดิ ลุยครับ ฟิน สำหรับวันนี้นะครับร้าน โกจิก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับ ก็วันนี้เราสั่งไปเยอะมากครับมีทั้ง เส้นเล็ก น้ำตก เนื้อนะครับมีเส้นบะหมี่ นะครับน้ำตกเนื้อแล้วก็มีวุ้นเส้นครับผมแล้วก็จะมีเส้นเล็กแห้ง เนื้อนะครับ แล้วก็จะมี ลวกจิ้ม นะครับมีลวกจิ้มด้วย แล้วก็จะมี ลูกชิ้นหมู กับลูกชิ้นเนื้อ นะครับรวมถึง อะไรนะ
กากเดียว
<laughs> กากเจียว กากเจียวครับ มีกากเจียวด้วยแล้วก็มี เมนูแนะนำที่เขามาแนะนำให้ครับก็จะเป็นตัวเกี๊ยวหมูทอดนะครับต้มหมูสับต้มยำ อร่อยมากรสชาติมันจะแปลกจากที่เรากินไป
นี่เรากินไปทั้งหมดกี่ชามครับ
นะครับ ตอนนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชามพอดีนะครับ นึกว่ามาแข่งกินจุ นะครับแต่รสชาติอร่อยครับแล้วก็มีเมนูแนะนำนะครับนี่เลย สำหรับสายเนื้อนะครับก็จะมีทั้ง น่องลาย นุ่มหนึบแล้วก็จะมีน่องกรอบนะครับซึ่งตัวน่องกรอบเนี่ย ทางร้านบอกเลยว่า หาได้ยากมากแต่ที่นี่มีนะครับอย่าลืมมาลองกินดูนะครับร้าน โกจิก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับอยู่ตรงนี้เองเส้นเลี่ยงเมืองนนทบุรีนะครับ มาง่ายนิดเดียวนะครับ มากับรถตรงใต้สะพานตรงนี้เองนะครับวงเวียนตรงนี้นิดเดียว ขับเข้ามามองซ้ายมือเจอเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็รสชาติถือว่า ดี
ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ทำ ร้าน เปิด9โมงถึง5โมงเย็นนะครับก็เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ นะครับ
อ้าวแล้วบอกเปิดทุกวัน
ก็เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ไง
ก็ไม่ทุกวันนี่ เปิดวันไหนบ้างนะ
อังคารถึงอาทิตย์ อังคารถึงอาทิตย์9โมงถึง5โมงเย็นนะครับอย่าลืม
ถ้ามา8 โมงอ่ะ
มา8โมงก็ มารอ มาช่วยพี่เขาจัดโต๊ะแล้วกัน แล้วก็ร้านนี้ที่ชอบก็จะมีเรื่องของการบริการนะ ร้านเขาบริการน่ารักน่ารักดีทั้งพี่เจ้าของร้านพนักงานทุกคนแบบ มีอัธยาศัยดีนะครับเป็นมิตร สุภาพ ต้องมาลองดูนะครับ สำหรับ EP หน้าเราจะไป กินอะไรเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ อาดีถ้าไม่ดีเราไม่มาแล้วเจอกัน บ๊ายบาย